บ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป๊าดล่าสุดมีเพจดังครับพี่น้องเพิ่นก็ได้เข้าไปตรวจสอบ ไอ จี ของทั้งคู่นะครับบอสบิ๊กกับน้องเบสนะครับล่าสุดเนี่ย unfollow กันครับพี่น้องนะครับก็คือว่าเลิกติดตามกัน ไปแล้วครับทุกท่านนะครับล่าสุดสดๆร้อนๆนะครับล่าสุดเพจจวดจ้าด เพิ่นก็ให้ข้อมูลมาแบบนี้นะครับบอกว่า แยกย้ายเบสบิ๊กเลิกติดตาม ไอ จี กันแล้วป๊าดพี่น้องนะครับเกิดหยังขึ้นนะครับ งานนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเรื่องใหญ่ จนได้ครับพี่น้องนะครับถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับที่ทั้งสองเลิกติดตามกันและกันป๊าดทุกท่านนะครับหลังจากก่อนหน้านี้บอสบิ๊กก็ได้ออกมาโพสต์ตัดพ้อนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเลิกติดตามกันแล้ว เอฟ ซี เห็นแล้วก็ใจหายหลังจากที่เพจจวดจ้าดม่วนเพิ่นเอาไปลงครับพี่น้องนะครับในเพจของเรานะครับ บางคนก็บอกว่าสงสารทั้งคู่นะครับบางท่านก็บอกโอ้ยเป็นเพราะ เอฟ ซี นั่นละนะครับบางคนก็บอกว่า ก็เพราะว่า เอฟ ซี ทำให้เขาน่ะดราม่าเข้าใจผิดกันนะครับอีกคนหนึ่งก็บอกว่าทั้งคู่เขาก็บอกแล้วว่าเป็นเพื่อนกันตั้งแต่แรกแต่มีบางคนบางกลุ่มเนี่ยอยากให้เขาเป็นแฟนกันพอไม่ได้ดั่งใจไปดราม่าเขาป๊าดอันนี้ก็ แม่นกับพี่น้องนะครับเพราะว่าตั้งแต่แรกเนี่ยสองคนเนี่ย เพิ่นก็บอกแล้วว่าเป็นแฟนกันเป็นเพื่อนสนิทกันนะครับแล้วมาก็มาเฮ็ดงานนำกันไลฟ์สดพร้อมกันนำกันครับพี่น้องนะครับแต่ว่ามีบางคนบางกลุ่มเนี่ย ไม่พอใจนะครับหลังจากที่ ทั้งคู่เนี่ย ไม่ได้เป็นแฟนกันแล้วก็สัมภาษณ์ในเชิงปฏิเสธนะครับบางคนก็ไปว่านอกใจโน่นนู่นนี่นั่นไปดราม่านะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยทั้งคู่อาจจะ ห่างกันหรือเปล่านะครับพี่น้องนะครับเพราะว่าอย่างที่เพราะว่า เอฟ ซี บางกลุ่มเนี่ย แล้วก็ดราม่านะครับเอาง่ายๆคือเว้าอย่างบ่ได้หลายครับพี่น้องต้องให้ทั้งคู่เนี่ยออกมาพูดเองนะครับแล้วก็ล่าสุดน้องเบสก่อนหน้านี้ก็ให้สัมภาษณ์นักข่าวแล้วก็ว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะครับเป็นจังใดก็เป็นจังซั่นคือเก่านั่นละประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ เพราะว่านักข่าวเนี่ยได้ถามเรื่องความสัมพันธ์นะครับบอสบิ๊กก็ ก่อนหน้านี้บอสบิ๊กก็ได้ตอบแล้วว่าเป็นเพื่อนกันก็คือสองคนเขาเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่แรกนะครับแต่ว่า เอฟ ซี เนี่ยพยายามไม่เข้าใจนะครับ อยากให้ทั้งคู่เนี่ยเป็นแฟนสันพี่น้องนะครับโอ้ยเอานั่นแหละครับพี่น้องนะครับล่าสุดก็คือ ยกเลิกติดตามในส่วนของ ไอ จี ซึ่งกันและกันรอเบิ่งครับพี่น้องว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ อันนี้ก็ เอฟ ซี หลายคนก็ตกใจนะครับต้องบอกในข่าวสารด่วนมาฝากพี่ฝากน้อง ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้ครับ กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ